มาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยจำกันได้ไหมเดี๋ยวขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูนะคะมี ฟอร์จูเนอร์ คันหนึ่งค่ะขับมาปาดดักหน้าผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีชายคนหนึ่งทำท่าลงมาเหมือนจะฉุดก่อนจะไล่ขับตามวันนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยคลี่คลายแล้วนะคะเพราะว่าเจอตัวชายที่อยู่ในรถ ฟอร์จูเนอร์ แล้วคือเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมามี ฟอร์จูเนอร์ คันหนึ่งขับดักปาดหน้าก่อนจะมีชายที่นั่งอยู่เบาะหลังเนี่ยลงมาจากรถทำท่าทางเหมือนจะฉุดผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแถวสามแยกบ้านดอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายช่วงประมาณสองทุ่มวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาแต่ว่าหญิงสาวที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไหวตัวทันค่ะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปส่วน ฟอร์จูเนอร์ เนี่ยก็ซิ่งไล่ตามก่อนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะเข้าไปหาชาวบ้านแถวนั้นวิ่งเข้าไปตะโกนร้องขอความช่วยเหลือส่วน ฟอร์จูเนอร์ ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยขับรถหนีไปค่ะ
จากนั้นนะคะผู้เสียหายเขาเข้าแจ้งความที่สภ.แม่ยาวค่ะจังหวัดเชียงรายเพราะเขากลัวในเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะคะคดีนี้ทางพลตำรวจตรีมานพเสนากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายสั่งการให้สภ.แม่ยาวนะคะคลี่คลายคดีเป็นการด่วนแล้วล่าสุดวันนี้ค่ะสภ.แม่ยาวเรียกตัวดาบตำรวจคนหนึ่งสังกัดสภ.เวียงเชียงรุ้งซึ่งเป็นคนที่อยู่ในรถฟอร์จูเนอร์มาให้ปากคำค่ะ
อ้าวเป็นตำรวจเหรอคะ
ใช่กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในรถ ฟอร์จูเนอร์ เป็นตำรวจค่ะคือดาบตำรวจเนี่ยให้การว่าวันนั้นไปทำภารกิจติดตามเป้าหมายยาเสพติดซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นคนขับรถ ฟอร์จูเนอร์ แล้วก็มีผู้ช่วยอีกสองคนติดตามไปด้วยซึ่งเป็นการปฏิบัติงานนอกพื้นที่เพราะว่าพื้นที่รับผิดชอบจริงๆแล้วเนี่ยต้องอยู่ที่เวียงเชียงรุ้งเท่านั้นอ่ะพอทางดาบตำรวจให้การแบบนี้คือหลายคนเขาก็เกิดข้อสงสัยเพราะว่าจากคลิปที่ปรากฏเนี่ยคือพฤติการมันดูเหมือนไม่น่าจะใช่ตำรวจหรือเปล่า
อืม มันดูข่มขู่ขู่เข็นและอีกอย่างห่นึ่งเนี่ยคือถ้าผู้หญิงเนี่ยเข้าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านถ้าเป็นตำรวจจริงและถ้าผู้หญิงมีความผิดจริงๆจะหนีทำไม
ใช อืม ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิคะคือพอผู้หญิงเข้าบ้านปุ๊บ ฟอร์จูเนอร์ ก็ขับหนีอย่างที่เราได้เล่าให้ให้ฟังไปหลายคนเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเป็นตำรวจเนี่ยแทนที่จะจอดรถแล้วลงมาคุยมารวบตัวหรืออะไรก็ว่ากันไปพอพฤติการเป็นแบบนี้เขาก็เลยไม่เชื่อกันก็เลยสงสัยกันนะนะคะทีนี้ทางสภ.แม่ยาวยืนยันนะคะว่าไม่มีใครแจ้งเข้ามาเลยว่าจะมีการปฏิบัติงานนอกพื้นที่แต่เท่าที่ดูการกระทำนี้เข้าข่ายขู่เข็นทำให้ตกใจกลัวเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะพันตำรวจเอกสง่าศรีวิชัยผู้กำกับสภ.แม่ยาวกันค่ะ
เออ อืม ค่ะ
ครับจากการที่มาได้เกิดเหตุ รถยนต์ฟอร์จูเนอร์ครับจอดขวางทางแล้วก็มีชายฉกรรจ์ลงมา โบกให้จักรยานยนต์หยุดนะครับแต่น้องซึ่งเป็นผู้หญิงมาคนเดียวนะครับตกใจกลัวแล้วก็เลยขับรถหลบหนี จนปลอดภัยมีชาวบ้านช่วยเหลือนั้นนะครับ ในเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในสังกัดของสถานีตำรวจภูธรเวียงเชียงรุ้งนะครับได้โทรมาแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองกับ ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยตำรวจ ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับในวันดังกล่าวนะครับเมื่อทราบเหตุแล้วก็จึงมาให้ข้อมูลกับทางสถานีตำรวจภูธรแม่ยาวนะครับ
ครับอ่าเบื้องต้นอ่ามีมีกี่คนครับที่มาที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ ในวันที่เกิดเหตุนะครับผู้ขับขี่คือในดาบดาบตำรวจสมชายดวงคำนะครับแล้วก็มีลูกน้องอีกสองคนนะครับรวมกันในรถทั้งหมดมีสามคนครับ
ครับตอนนี้มีการอ่าตั้งข้อหาอะไรบ้างครับตรงนี้
ครับจากการสอบปากคำเบื้องต้นนะครับ ทางโทรศัพท์ที่เขาโทรมานะครับว่า เขาไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดครับ
อืมเขาเขาอ้างว่าเขาจะติดตามเรื่องยาเสพติดเรื่องไงครับ
ครับได้ติดตามเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดครับ
ครับปกติที่จะไปทำงานนอกพื้นที่ต้องมีการแจ้งพื้นที่หรือเปล่าครับตรงนี้
เรื่องนี้นะครับ ไม่ได้มีการประสานมาที่ตัวผมโดยตรงนะครับแต่ส่วนทางเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่ทั้งฝ่ายสืบสวนเนี่ยจะได้ตรวจสอบอีกครั้งนะครับว่าได้ประสานกับผู้ใดหรือไม่ครับ ตอนนี้นะครับ ก็ให้เจ้าตัวเนี่ยนำรถมาเพื่อตรวจสอบด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับว่าเป็นรถคันที่เกิดเหตุจริงๆแล้วก็ตัวเขาเป็นผู้ก่อเหตุ เป็นผู้กระทำในการ อ้างว่าปฏิบัติหน้า
อย่างไรก็ตามนะคะจากการรวบรวมหลักฐานแล้วก็คำให้การของผู้เสียหาย กรณีนี้เนี่ยถือเป็นความผิดลหุโทษ พนักงานสอบสวนค่ะสามารถเปรียบเทียบปรับผู้ก่อเหตุได้ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นการกระทำที่เข้าข่ายข่มขู่ขู่เข็นทำให้เกิดความตกใจกลัว หลังจากเหตุการณ์นั้นค่ะทางผู้เสียหายเนี่ยก็ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ส่งสายตรวจมาดูแลความปลอดภัยทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงาน จนคดีเนี่ยมากระจ่างในที่สุด แล้วก็ยืนยันได้แล้วนะคะว่าเธอนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
อ่าเบื้องต้นก็สามารถรู้ตัวแล้วนะคะว่าใครเป็นคนที่ขับ ฟอร์จูนเนอร์ ก็มารอดูอีกทีนึงว่าสุดท้ายแล้วจะมีข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมไหมว่าจากคำกล่าวอ้างว่าเป็นการปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมันจริงอย่างที่อ้างหรือเปล่านะคะ